Deckprofile นะครับของ Nation Dark State นะครับเป็นสายบาโลแมกเนตที่เติมของ ซี พี นะครับ ซี พี ศูนย์หนึ่งนะก็อาจจะ ไม่ได้เล่นเสถียรนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นบาโลแมกเนตนะครับตัวเล่นมี skill ที่บอกว่าเมื่อโจมตีนะครับ counter blast หนึ่งทำ face ตาม soul นะครับถ้ามีห้าใบจั่วหนึ่งใบถ้ามีสิบใบตัวนี้บวกหมื่นบวกขีนะครับแล้วก็ถ้ามีสิบห้าใบเนี่ยเอา rear guard ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยเข้า soul แล้วก็ เลือกการ์ดจาก soul ของคุณนะครับไม่เกินสองใบ call ลงมาครับ unit เหล่านั้นบวกหมื่นนะครับ call ลงมานะครับผม แล้วก็เป็นลายๆนะครับเป็น Electro Spark Spartan นะครับก็มีเทคเมื่อถูก ride นะครับโดยเจ้าตัวนี้ นำการ์ดหนึ่งใบบนมือเข้า soul นะครับแล้วก็จั่วหนึ่งแล้วก็ soul charge แล้วก็ เมื่อลงช่อง rear ครับ counter blast หนึ่ง soul charge สองเป็นตัว soul charge ช่วยนะ แล้วก็เป็น Deep Sonicer นะครับเมื่อลงช่อง van soul charge หนึ่งนะครับแล้วก็ใน turn คุณช่อง rear ครับถ้ามี soul สิบใบนะครับ ตัวนี้บวกหมื่นนะเป็นคอนนะครับ แล้วก็เป็น Uncanny Burning นะครับเมื่อเริ่มหลังนะครับถูก ride ทับจั่วหนึ่งนะครับหรือใครจะใช้เป็นไล่ๆของบูธก็ได้นะครับมัน แบบที่พี่จูปิเกลเขาบอกนะครับ มันจะได้มือแต่ soul มันจะน้อยนะครับก็ใส่ไปเลยบาโลแมกเนตสามครับผม เป็นเกรดสามคาทิสนะครับ Magician คาทิส soul charge นะครับ soul charge สอง ไม่ต้องใช้ counter blast สองนะครับถ้าไม่ได้ blast เหลือขนาดนั้นก็ไม่ต้องใช้นะครับไปช่วย soul charge แล้วก็ เป็น โคโลซัสนะครับไว้ soul charge แค่ soul charge ใบหนึ่งก็คุ้มแล้ว แล้วก็เป็นออเดอร์นะครับเป็นหมอบคานไปซะพวกแมลงชั้นต่ำนะครับก็ ใครจะเปลี่ยนโคโลซัสเป็นใบนี้สี่ก็ได้นะครับแต่ผม ใช้ใบนี้ ช่วยด้วย แล้วก็ตัวลายๆครับ สามใบไว้ช่วย soul charge หรือใครแล้วก็ตัวนี้ครับไม่ไม่รับผลนะครับไม่รับผลจากเอฟเฟกต์การ์ดคู่แข่ง unit นี้ไม่ถูกเลือกนะครับไม่ใช่รับไม่รับผลนะ สองใบหรือใครจะเป็นเปลี่ยนเป็นตัวของ ซี พี Boost ก็ได้นะครับเมื่อที่มีเทคเมื่อตีนะแล้วก็ retire นะ ก็เก่งอยู่นะแต่ผม มันจะเบิงบาร์ไป แล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้เก่ง เก่ง ตัวนี้อาจจะได้ใช้ยาวๆนะอาจจะเก็บนะใครจะเริ่มเก็บก็เก็บเลยนะนี่เป็นตัว soul charge นะครับแล้วก็ soul blast สามจั่วหนึ่งนะฮะ แล้วก็ พี จี ฮะ พี จี จำเป็นตัวนี้ก็คนเก็บ เก็บนะเก็บนะครับเก็บทุกสีนะ แล้วก็ออเดอร์ ที ดี ครับ soul charge สองช่วย soul charge นะเพื่อมันจะเร็วขึ้น แล้วก็ over trigger สีม่วงนะ ก็ถ้าได้เช็คนะได้เช็คเจอครับถ้าเจอตั้งแต่เกรดหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่า จนจบ fight นะครับ vanguard จะบวกหมื่นบวกคีนะถือว่าเก่งเลยก็รอไอ้ตัวนี้นะฮะโคโนเจ็ด แล้วก็เป็นคี สี่เสถียรนะเพราะว่ามีอยู่แค่นี้ เป็นดอสี่ Front สาม แล้วก็ คิว สี่ ก็ขอลาไปก่อนนะ ใครที่ไปดู พี่คนไหนมาหรือว่าใครจัด deck มาก็ ดู deck ผมเป็นตัวอย่างด้วยก็ได้นะ สุดยอดเลย ลาก่อน